สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านวันนี้จะขอนำเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคว่าเป็นมาเป็นไปอย่างไร เป็นเรื่องที่จะโยงให้ฟังว่าเป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ จนมาถึงยุคของพระพุทธศาสนา และจนมาถึงยุคของฮินดูเรื่องราวของพระศิวะ เป็นความเชื่อที่หลายๆคนมีศรัทธาแตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่แยกไม่ออกของชาวพุทธคือระหว่างพราหมณ์ และศาสนาพุทธ และฮินดู แยกกันอย่างไรก็ไม่ออกพอๆกับเรื่องของคาถาอาคม จะขอนำเล่าสู่กันฟังขอบพระคุณ คนวปผู้เรียบเรียง ผู้บรรยายเห็นว่าอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ต้องยอมรับว่าในครั้งอดีตกาลนั้นพระพุทธองค์ของเราตอนเสวยพระชาติเป็นพระมหาสัตว์หรือพระโพธิสัตว์ พระองค์เคยเกิดเป็นพญานาค ตรงนี้ยืนยันได้ว่าพญานาคมีจริงมีมาก่อนยาวนาน ถัดมาในช่วงที่พระองค์ทรงบรรลุพระโพธิญาณใหม่ๆในขณะที่พระองค์เสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นไม้จิกพญามุจรินนาคราช ก็ปรากฏกายขึ้นขนดรอบล้อมพระวรกาย บังลมบังแดดและฝนให้พระพุทธองค์ในครั้งนั้นนี่คือเรื่องราวของพญานาคมุจริน นี่ก็ชัดเจนว่าพญานาคมีจริง แล้วการต่อมาเมื่อพระองค์มาประกาศพระศาสนาเพื่อให้กว้างไพศาลยิ่งขึ้น พระองค์ได้เดินทางมาโปรด อุรุเวลกัสสปะซึ่งมีน้องชายอีกสองคนคือนทีกัสสปะและขยากัสสปะ คนผู้พี่คืออุรุเวลกัสสปะนั้นมีบริวารห้าร้อยน้องคนรองนทีกัสสปะมีบริวารสามร้อย และน้องคนเล็กขยากัสสปะนั้นมีบริวารสองร้อยคน รวมทั้งหมด หนึ่งพัน คนนั้น การต่อมา ได้เป็นกำลังสำคัญในพระพุทธศาสนา ในเบื้องต้นนั้นอุรุเวลกัสสปะเมื่อเห็นพระพุทธองค์ทรงพระดำเนินมาสู่อาสมของตน จะเรียกได้ว่าเป็นฤาษีก็ใช่ในยุคนั้น ซึ่งท่านอุรุเวลกัสสปะตอนยังเป็นพราหมณ์เป็นฤาษี มีวิชาความรู้เป็นที่รักใคร่เคารพของประชาราษฎร์ทั้งปวง มีความสำคัญผิดคิดว่าตนเป็นพระอรหันต์ แม้แต่ตอนที่พระองค์ทรงพระดำเนินมาอาสมใหม่ๆพระองค์ปรารถนาจะพักและขอพัก อุรุเวลกัสสปะนั้นไม่ปรารถนาจะให้พระองค์พักเรียกว่าขัดเคืองอยู่พอสมควร แต่ขัดเสียไม่ได้ และอยากจะลองภูมิของพระองค์ข้าพเจ้าขอเล่ากล่าวแบบใช้ภาษาง่ายๆ จึงให้พระองค์ไปพักที่โรงไฟหรือเรือนไฟของตนซึ่งเป็นที่กักขังพญานาคตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพญานาคมีจริง พญานาคตนนี้มีฤทธิ์มากและดุร้ายแม้แต่ตนเองยังไม่สามารถสยบได้ เมื่อให้พระองค์ประทับอยู่ในเรือนไฟนั้นด้วยคิดว่าสมณะท่านนี้ตายแน่แท้ คืนนั้นทั้งคืนปรากฏเป็นแสงสว่างพวยพุ่งอยู่ทำความแปลกใจให้แก่ พราหมณ์ และบริวาร ก็คือท่านอุรุเวลกัสสปะ รุ่งเช้าจึงให้บริวารของตนมาเปิดโรงไฟปรากฏว่าพระพุทธองค์ทรงพระดำเนินมาแบบปกติ อุรุเวลกัสสปะแปลกใจยิ่งนัก เมื่อเห็นพระองค์เปิดบาตรออกมา พญานาคกลับเลื้อยออกมาจากบาตรของพระองค์แบบ ละพยศหมดท่าทีเดียว ในใจก็คิดอยู่ว่าสมณะท่านนี้ไม่ธรรมดาน่าเลื่อมใส แต่ น่าเสียดายสมณะท่านนี้ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเรา นี่คือความคิดของอุรุเวลกัสสปะที่ไม่ยอมรับ จนครั้งที่สองครั้งที่สาม ก็ยังไม่ยอมรับ ท้ายที่สุด พระพุทธองค์ จึงกล่าวกับอุรุเวลกัสสปะว่า เธอโกหกตนเองสำคัญผิดคิดว่าตนเป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์นั้นมีพระปรีชาในการกล่าวตรงๆถ้าเราเล่ากันแบบภาษาชาวบ้าน เรียกว่า กล่าวตำหนิชี้โทษให้อุรุเวลกัสสปะฟัง แบบไม่ต่อหน้าบุคคลอื่น อุรุเวลกัสสปะนั้นเมื่อไม่มีบุคคลอื่นได้รับรู้ก็ไม่อาย ก็ยอมศิโรราบเคารพในพระพุทธองค์และยอมเปิดใจรับฟังธรรม จนบรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นกำลังสำคัญในพระศาสนาพร้อมบริวารห้าร้อยออกบวชทันที เพื่อส่งสัญญาณให้น้องๆคือนาทีกัสสปะน้องคนรองรับรู้ซึ่งมีบริวาร อยู่สามร้อยคน เมื่อนาทีกัสสปะเห็นเครื่องนุ่งห่มของฤาษีผู้เป็นพี่ลอยมาตามแม่น้ำจึงรู้ได้ว่าต้องเกิดเหตุอะไรสักอย่างแน่จึงตามมาสมทบ เมื่อพบเจอพี่ชายบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนามีพระบรมศาสดาเป็นศาสดาของพี่ชาย จึงเกิดความเคารพเลื่อมใส ออกบวชตามและบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด แล้วก็ทำเช่นเดิมอีก คือส่งข่าวสารให้แก่น้องคนเล็กโดยการลอยบริขารของตนคือเครื่องนุ่งห่มของนักบวช ลอยตามแม่น้ำมา น้องชายคนเล็ก เจอเครื่องนุ่งห่มพี่ชายก็รู้ว่าต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นจึงตามมาสมทบ และได้ฟังธรรมออกบวชครั้งนั้นเรียกว่า บริวาร หนึ่งพันคน รวมกับท่านอุรุเวลกัสสปะนทีกัสสปะและขยากัสสปะ เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในครั้งนั้นนี่ก็เรียกได้ว่าพญานาคมีจริง กล่าวถึงในเชิงประวัติพุทธประวัติและเรื่องราวดั้งเดิมที่มาที่ไปแล้วจะเห็นได้ชัดว่า พระพุทธเจ้านั้นพระองค์อุบัติขึ้นมาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อช่วยเหล่าสรรพสัตว์ทั้งปวง เกิดมาในยุคที่พราหมณ์รุ่งเรืองซึ่งพราหมณ์นั้น มีการแยกแยะในประเทศอินเดียในยุคนั้น มีชนชั้นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรจัณฑาล เรียกว่าเป็นชนชั้นแตกต่างกันสิ้นเชิงหากจะกล่าวว่าพระพุทธองค์มาเพื่อปฏิรูปรูปแบบสังคมก็ใช่เพราะว่า เมื่อบุคคลหันมาเคารพนับถือพระพุทธศาสนา มีความเสมอภาคกันหมด ไม่มีวรรณะใดๆจึงทำความเสื่อมเสียให้แก่พราหมณ์มหาศาลทีเดียว การต่อมา เมื่อพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นศาสนาพราหมณ์เริ่มเสื่อมถอยถดถอยเพราะ พระพุทธองค์ มีพระปรีชา ไม่แยกชนชั้นวรรณะ กาลเวลาถัดมาหลังพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานผ่านมา จนเข้าสู่ ราวๆพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย กว่า เป็นยุคที่ ศาสนาพราหมณ์เสื่อมลงและพระพุทธศาสนา ใกล้จะพังทลายเนื่องจากมีทหารชาวมุสลิมเข้ามาทำลายในยุคของนาลันทา มหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของพระฝ่ายมหายาน ในยุคนี้จึงเกิดเรื่องราวของพญานาคก็คือเรื่องของพระศิวะ เรื่องราวตรงนี้ จะนำท่านผู้ฟังให้รับรู้ว่าพระศิวะของฮินดูหรือของพราหมณ์นั้นเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นได้อย่างไร และในยุคนี้เอง ที่เราจะได้รู้ว่า ปัจจุบันนี้เรามีคาถาอาคมเกิดมาจากตรงไหน ซึ่งเรื่องราวนี้ เกิดขึ้นมาราวๆพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆเนื่องจากมีพระมหายานนิกายหนึ่ง กล่าวโดยคัมภีร์และประวัติแล้ว นิกายมนตรยานนั้นเกิดขึ้นในช่วงราวๆนี้เอง หนึ่งพันสามร้อย กว่าปี มีการบัญญัติ เรียกว่าแต่งตำราคัมภีร์ขึ้นเพิ่มในพระพุทธศาสนา โดยมีความเชื่อว่า พระ อธิพุทธะซึ่งเป็นองค์ประถมนี่คือความเชื่อของมนตรยาน ซึ่งนิกายนี้มีการแต่งคัมภีร์ขึ้นกล่าวแบบนี้และนำเรื่องของคาถาอาคมมาใช้ แต่กระนั้นก็ตาม มนตรยานดั้งเดิมนั้นยังประพฤติพรหมจรรย์การต่อมาจึงได้แยกนิกายออกมาอีก วามจารีซึ่งเป็นนิกายแยกย่อยออกมาจากมนตรยานนั้น มีความเสื่อมถึงขีดสุดนั่นก็คือ บัญญัติพระมีเมียได้มีลูกได้ นี่คือความเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนา และการต่อมาเรื่องราวของคาถาอาคมจึงเกิดจากยุคนั้นจนเข้ามาสู่เมืองไทยในการต่อมาในยุคศรีวิชัย และก่อนหน้านี้ก็มีปลาปลาย โดยคณาจารย์ของพุทธเองก็ใช่ โดยของพราหมณ์เองมาจากอินเดียตอนใต้ก็ใช่เรียกว่าประจวบเหมาะหลายสถานะ ขอกล่าวถึงพระศิวะจึงกำเนิดขึ้นในยุคนี้เนื่องจากว่า ในระหว่างนั้น ชาวมุสลิมได้ทำสงครามฆ่าพระปราบปลายเรื่อยมาไล่มาเรื่อยๆ ในยุคนั้นมีปราชญ์ท่านหนึ่งชื่อว่าศังกราจารย์เคยบวชและเรียนรู้พระพุทธศาสนา ในยุคนั้นเป็นยุคทองของมหาวิทยาลัยนาลันทาอันเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก เจริญรุ่งเรืองมาก พระถังซัมจั๋งเอง ก็ได้มาเรียนที่สถานที่แห่งนี้ในอดีต แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ถัดมาจากยุคของพระถังซัมจั๋ง ตามประวัติกล่าวว่า เมื่อพระพุทธศาสนาถึงยุคเสื่อมขนาดมีลูกมีเมียได้ในบางนิกาย โดยเฉพาะมนตรยานที่แยกออกมา ดังที่กล่าว หากท่านผู้ใดมาฟังถึงเรื่องราวตรงนี้โปรดทราบว่ามหายานเองก็มีหลายนิกาย ไม่ได้หมายถึงว่าเสียทั้งหมด นี่ขอกล่าวถึงนิกายแยกย่อยคือวามจารีซึ่งเป็นนิกายที่ จัดได้ว่า พิสดาร แหวกแนว ตั้งกฎเกณฑ์ใหม่เอง ไม่อยู่ในทำนองรองธรรมของพระพุทธองค์ ในยุคนี้เองสังกราจารย์เรียนรู้พระพุทธศาสนาจนแตกฉาน และเริ่มกลืนพระพุทธศาสนาโดยอาศัย การแต่งแบบการเป็นพระ เพราะบางวัดบางสำนักพระ ไร้วิชาความรู้ในเรื่องของศาสนาตน สังกราจารย์ ก็ให้บริวารของตนแทรกซึมตรงนี้ ทำรูปแบบเดียวกันเหมือนพระทุกๆประการ หนักๆเข้า ก็ยึดวัดของพระพุทธศาสนาและแต่งบัญญัติเรื่องราว ของ คัมภีร์อันเป็นคัมภีร์ของฮินดูขึ้นมาก็คือผู้แต่งและก่อตั้งศาสนาฮินดูนั่นเอง สังกราจารย์มีความเฉลียวฉลาด เมื่อกลืนพระพุทธศาสนาแล้วไม่พอ ยังบัญญัติและแต่งคัมภีร์ขึ้นบอกกล่าวว่าแท้จริงนั้นพระพุทธองค์เป็นอวตารของฮินดู เรื่องตรงนี้เราจึงได้รู้จักว่า ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุคืออนันตนาคราชนั่นเอง มาถึงตรงนี้ ท่านผู้ฟังก็พอจะรู้แล้วว่านาคราช อนันตนาคราชนั้นก็คือเรื่องราว ที่เชื่อมโยง ด้วย ความสามารถอันชาญฉลาดของสังกราจารย์ สืบต่อมา พราหมณ์เองก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา ไม่นานนักในยุคนั้น เมื่อกองทัพมุสลิม เริ่มขยายอาณาเขตตีหัวแคว้นต่างๆฆ่าพระภิกษุ ฮินดูนั้น ในสมนาถมีเทวรูปทองคำพระศิวะ เขาสร้างพระศิวะขึ้นมาด้วยทองคำทั้งแท่งสวยงาม จะเรียกว่าโบสถ์ของฮินดูก็ใช่ ในช่วงนี้เอง เทวาลัย ก็โดนพังทลายด้วยฝีมือชาวมุสลิมเช่นกัน ด้วยกองทัพมุสลิม กล่าวถึงตรงนี้ ผู้เรียบเรียงไม่มีเจตนาเพื่อจะให้เราไปโกรธเคืองใครๆเพราะนี่คือประวัติศาสตร์ในอดีต มาถึงตรงนี้ สำหรับชาวพุทธคงจะเริ่มรู้แล้วว่าคาถามาจากมนตรยาน พระศิวะและอนันตนาคราชก็มาจากฮินดูในยุคพันสามร้อยกว่าๆนี้เองโดยสังกราจารย์ หากท่านที่ยังมีความเชื่อถือจะเคารพในนาคราช ตระกูลใดก็แล้วแต่เรื่องราวของพราหมณ์ฮินดูหรือพุทธก็แล้วแต่ดุลยพินิจของท่าน หากไม่เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำแล้วสบายใจก็เป็นเรื่องของบุคคลนั้นๆผู้เรียบเรียงเองก็เพียงแค่เล่าสู่กันฟัง ว่าดั้งเดิมมีจริงเท็จประการใด ตกแต่งขึ้นภายหลังมีประการใด แต่ในพระพุทธศาสนายืนยันชัดเจนแน่นอนมีสี่ตระกูล สี่ตระกูลของพญานาคนั้น ก็คือบริวารของชั้นจาตุมหาราชิกาหรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ซึ่งมีเหล่าทวยเทพอยู่สี่องค์เป็นผู้ปกปักรักษา ส่วนเรื่องนาคราชสี่ตระกูลนั้นท่านใดที่สวดบทวิรูปักษ์ก็จะทราบดี ก็ลองไปทบทวนค้นคว้าหากันเอง นี่คือเรื่องราวและเกร็ดความรู้พอจะเล่าสู่กันฟัง สาระหลักใหญ่ๆพระพุทธศาสนาเองไม่ได้จำกัดว่าจะเชื่อไม่เชื่อ เพราะเรื่องราวต่างๆไม่ใช่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา แต่พระพุทธศาสนาเองไม่เคยที่จะปฏิเสธว่า บุคคลเรามีบารมีแตกต่างกัน ผู้ยังมีศรัทธาน้อยอยู่ไม่มากมายนักก็อาศัยสิ่งต่างๆเชื่อมโยงไปสร้างบารมีไปก็ยังได้ เพื่อที่สุดในวันหน้า หากจะคิดว่าชาวพุทธควรจะยึดอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สูงยิ่งคือพระนิพพานเสียทีเดียว ก็เป็นเรื่องเป็นไปได้ยากเพราะบารมีแต่ละบุคคลแตกต่างกัน ด้วยเหตุผลตรงนี้ ในพระไตรปิฎกหากเราไปศึกษาค้นคว้าจะเห็นได้ว่า ไม่ได้ตัดออกในเรื่องราวที่ไม่ใช่แก่นและสาระ แต่เป็นองค์ประกอบเพื่อเชื่อมศรัทธาให้ก้าวไปทีละขั้น เพราะชาวพุทธเองก็ยังเปรียบเสมือนบัวสี่เหล่า ดังเช่นเรื่องราวของพระเทวทัตไม่ได้หมายความว่าพระพุทธองค์ไม่ทราบว่าอนาคตพระเทวทัตจะทำสังฆเภท และทำโลหิตุปบาท แต่เนื่องด้วยพระพุทธองค์ทรงมีพระปรีชาด้วยพระทศพลญาณของพระองค์สิบประการ ทราบอนาคตทุกอย่าง เหตุที่ให้บวช พระเทวทัตนั้น ก็เพราะว่า พระอรรถกถาจารย์เจ้าผู้ฉลาดได้ขยายความว่าเพราะพระองค์เห็นประโยชน์ในวันหน้าของพระเทวทัต ที่จะได้เป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้าด้วยบุญกุศลที่สร้างสั่งสมในบารมีก่อนๆและในบางช่วงบางวาระแม้ปัจจุบันจะอยู่อเวจีมหานรกเนื่องด้วยกรรมที่ทำสังฆเภทและ ทำโลหิตุปบาทของพระพุทธองค์ก็ตาม เชกเช่นเดียวกัน บุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนา จะควบคู่ด้วยความเชื่อใดๆก็แล้วแต่หากเป็นไปเพื่อกุศลก็ค่อยก้าวก็ค่อยไต่ เพื่อพระนิพพานในที่สุดแห่งทุกข์ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่อง ที่จะต้องมาตำหนิซึ่งกันและกัน ก็มันเหมือนกับการแยกของมหายานนั่นเองจะเห็นได้ชัดว่า ในยุคที่พราหมณ์รุ่งเรือง ในยุคที่ฮินดูรุ่งเรือง มหายานเองก็แยกออกไป โดยมี พระเจ้าแม่ต่างๆซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ให้บุคคลได้ยึด ได้บูชาได้อธิษฐานได้วิงวอนได้ขอเชกเช่นเดียวกันกับศาสนาอื่นๆก็เพื่อการปรับตัวปรับสภาพตามภาวะนั้นๆจะให้บุคคลก้าวสู่พระนิพพาน ด้วยการประพฤติปฏิบัติแก่นแท้โดยทีเดียวก็เป็นเรื่องเป็นไปได้ยาก และในรูปแบบของความเคารพศรัทธาคนเราต่างภาวะ มหายานจึงยึดประเด็นตรงนี้ขึ้นในการที่จะสวดอ้อนวอนได้คล้ายๆกับศาสนาอื่น ท้ายที่สุดคงพอจะสรุปใจความได้ว่า แม้แต่พระพุทธศาสนาเองก็มีหลายนิกาย เพื่อแบ่งแยกความง่ายความชัดในการจะเคารพนับถือ เพื่อสะสมความดีไปทีละเล็กทีละน้อย ส่วนท่านผู้มีปัญญาและบุญกุศลวาสนาพร้อมแล้ว ที่จะถึงแก่นแท้แห่งธรรม ท่านก็ดำรงเคร่งครัดในส่วนของอริยมรรคไป ก็เป็นเรื่องอยู่ที่วาสนาแต่ละบุคคลจะกระทำ ผิดถูกประการใดขอท่านผู้รู้พึงอภัยและพึงพิจารณาด้วยดุลยพินิจของท่าน ผู้เรียบเรียง คนบป ผู้บรรยาย ลึกลับกราบสวัสดีครับ